เดินเข้าไปที่ศาลา เดินเข้ามาด้วยน้ำตา กราบพระสามครา แล้วก็พูดว่า หลวงพ่อครับ อยากวอนให้เธอกลับมา ให้เป็นเหมือนดังสัญญา ที่เธอเคยพูดว่าเราจะไม่ร้างรา แต่แล้วก็มาทิ้งกัน ฮู ฮู ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจากกัน ทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจ หรือเคยทำอะไรไว้ เคยไปทำอะไรใครที่ไหน หลวงพ่อยิ้มตอบเพราะว่าองค์พระศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใด ขอให้โยมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร นายโยมลองลืมตานั้นนะสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรก็รักใจให้ดีนะโยมนะโยมให้ฝึกหยัดยืนไว้นะโยมเป็นไงเหนื่อยไหม ที่ไม่หลับตาทุกสรรพสิ่งเกิดมาแล้วก็ต้องโรยราเมื่อมีน้ำตาสุดท้ายก็ต้องหลับตาเพราะเราไม่ฟื้นไล่มีน้ำตา ได้เข้าใจที่ศาลา ได้เข้าใจด้วยสองตา รักเท่าไรก็ต้อง จากรา ขอบคุณค่ะ